สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้มาดู รถที่ ทำไปเมื่อ นานมาแล้วครับผมนะ มาทำระบบ ระบบไฟ ระบบเร่งเครื่องระบบไฮดรอลิกให้ครับผม นะ คันนี้ซื้อมา ลูกค้าซื้อมาแถวแถวชุมพวงครับผมนะ แถวแถวชุมพวง ก็ ระบบไฟโดนตัดครับผม ไม่ว่าจะมอเตอร์เร่งเครื่อง ไม่ว่าจะ เป็นระบบไฮดรอลิก solenoid ครับผมนะ ทุกอย่างโดนตัดหมด ก็เลยลูกค้าอยากได้ไฟฟ้าครับ ก็เลย ทำเดินระบบให้ใหม่ครับผม อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสองครับ นะ ก็เดินเลยเดินระบบให้ใหม่ นะ ดูครับดูการทำงานครับผม ไม่มีควันไม่มีอะไรครับ นะ ดูครับการขุด นะ เดินระบบใหม่ทั้งระบบเลยนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิก ระบบไฮดรอลิกก็เซตไฮดรอลิกใหม่ เดินระบบ solenoid ใหม่เก็บสายไฟใหม่ มอเตอร์เร่งเครื่องครับอันเนี้ย ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับผมตัวนี้ ก็เดินระบบของเดิมๆครับ เล่นแบบเดิมๆหมดเลยนะครับ นะ จัดแบบเดิมๆหมดเลย นะ อาจจะมีกระบอกกระบอกรั่วครับ แต่ช่วงล่างนี่ช่วงล่างนี่เต็มครับโซ่โรลเลอร์นี่เต็มครับ รถอาจจะ สีอาจจะไม่สวยนะครับแต่เป็นสีเดิมนะครับตัวนี้ นะ โอ้ยแต่อันนี้ สีเดิม ฝาท้ายเขาทำมาแล้วครับนะ ใส่บุ้งกี เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับผม นะ ใส่บุ้งกี เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบของโกเบครับผมใส่ได้พอดีเลย ตัวนี้เป็นอาร์มยาวพิเศษครับนะ ก็มีช่วงปลายช่วงปลายเขาเขาเชื่อมมาไม่ดีครับมันมัน มันเคยหัก เขาเชื่อมมาไม่ดีก็เลยทำใหม่ครับลูกค้าก็เลยทำใหม่ นะ เล่นนี่งานหินเลยครับ ดินนี่แข็งปกเลย ลูกลังเลยครับผม นะ ดูครับการทำงาน เครื่องแบบเดินนิ่มๆครับ ถ้าลดระบบมันได้ ประหยัดน้ำมันครับคันนี้ ทั้งวันนะครับวันละ สองพัน บาทครับ ค่าน้ำมันนะ วันละ สองพัน บาท ตก ตกไปแล้วกัน ในการตักครับผม ตักก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเที่ยวครับผมนะน้ำมัน สองพัน ครับต่อวัน จะตั้งให้มันไวกว่านี้ก็ตั้งได้ครับผมแต่ลูกค้าบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้วครับ อยากเอาแบบ ไม่ต้องให้มันให้มันไวมากครับผม นะเดี๋ยวมันจะเปลืองน้ำมันก็คือตั้งปั๊มแบบอ่อนๆนะครับตั้งระบบไฟแบบอ่อนๆเนี่ย นะ ของเสียก๊อฟครับ นะของเสียก๊อฟ ซื้อมาจากชุมพวงครับผม นะ ซื้อมาจากชุมพวง รถค่อนข้างที่จะสวยครับผมนะระบบ ไวไวมากครับอันนี้ ถ้าตั้ง ระบบเอียงปั๊มให้มันเต็ม limit มันจริงๆนี่เอาไม่ทันครับ ฟึดฟัดฟึดฟัดเลยครับนะ นะครับดูการตัก วันละสองพันครับถึงรถเก่าจริงๆนะครับแต่ถ้าเอามาเก็บระบบไฟดีๆนะ ระบบไฟดีๆอ่ะ มันก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับผมนะมันอยู่ที่การเก็บครับผม เก็บรายละเอียดของสายไฟเก็บการละเอียดของระบบไฟ นะ ผมไม่ค่อยชอบดัดแปลงเท่าไหร่นะครับ พวกระบบรถเนี่ย ไม่ชอบไม่ค่อยชอบดัดแปลงเท่าไหร่เวลาที่ถ้าเป็น standard เนี่ยเวลาที่เราเช็คเวลาที่เรา ซ่อมเราอะไรเนี่ย ก็คือมันซ่อมง่ายครับผมไม่ต้องไปพะวงว่าต้องตัวนู้นตัวนี้หรือเปล่าอะไรตัวตัวนี้หรือเปล่าตัวนั้นหรือเปล่าก็คือใช้ เครื่องมือคอมพิวเตอร์เสียบจากกล่องครับ เช็คได้เลยครับผม ตอนแรกมันเช็คไม่ได้ครับ สายไฟมันไม่ดีเขาตัดระบบ ตัดระบบหมดอะไรหมด มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเดินระบบใหม่ครับผมนะ ดูครับก็ รถ รถอาจจะมีรั่วบ้างอะไรบ้างครับผม นะ อืม เดินเบาแบบนิ่มๆ อืม สบายสบาย โอ้ระบบดีครับ โอ้ กดดีเกิน นะ เต็มแล้วอีกคัน ถึงจะเก่าแต่ระบบเต็มก็โอเคนะครับ นะ ถึงจะเก่าแต่ระบบเต็มก็โอเค ปั๊ม control สวิงแห้งครับเหลือกระบอกกระบอกบุ้งกี เหลือกระบอกบุ้งกีที่มัน ซึมๆครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับอันนี้ โอ้สวย นี่ถ้าได้ขัดแล้วก็โป๊สีใหม่เก็บสีใหม่ ถอดออกให้หมดครับผมถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้นเสร็จปุ๊บทำสี ทำสีเสร็จ ประกอบเข้าทีละชิ้นทีละชิ้นครับนะ พวกบูทพวกสลักต่างๆนี่เปลี่ยนใหม่หมด ก็ ถ้าทำทั้งคันนะถ้าทำทั้งคันก็ ผมมีโปรเจกต์อยู่ว่า ถ้าได้ถ้ามีรถสักคันหนึ่งอะ ถ้าแบบนี้นะ รถ เก่าๆแบบนี้นะ แต่ระบบ ยังเต็มอะไรยังเต็มอะ ผมจะถอดออกให้หมดเลยนะครับผม บูมอาร์มมุงกี บูมอาร์มมุงกีกระบอกนี่ออกหมด เครื่องนี่ยกลง ถังน้ำมันเอาลง ถังไฮดรอลิกเอาลง ปั๊ม control สวิงจอย แป๊บ เอาลงหมดครับผมแล้วก็ ไล่ทำความสะอาด เก็บสี ชุด ชุดในครับอ่ะ ชุดเฟรมชุดอะไรอ่ะหัวเก๋งนี่ยกออกครับผม ข้างในเก๋งนี่เอาออกให้หมด แล้วก็ จะทำสีชุดเฟรมชุดอะไร ขัดทำความสะอาดสวยๆครับโปสี ยิงกันสนิม ลงสีแล้วก็สายไฟนี่ หาแคมรัดมาดีๆครับ แคมรัดมาเดินมาวิ่ง เดินลายใหม่อะไรใหม่ จัดวางใหม่นะ จัดวางใหม่ วางสายไฟเสร็จปุ๊บ วางเครื่อง วางเครื่องเสร็จ วาง control วางสวิงวางจอย วางปั๊มไฮดรอลิก วางถังไฮดรอลิก วางถังน้ำมันครับ ก็พวกน็อตพวกอะไรก็เก็บให้ น็อตนี่จะจะเก็บให้เนี้ยบเลยครับผม พวกกาดพวกอะไรนี่ถอดออกมาแล้วก็ ขัด ขัดแล้วก็โป๊สี ติดตั้งใหม่ ทีละตัวทีละตัวครับผมนะ กิฟ กะว่าจะกิฟนี่คือโปรเจกต์ครับผม น่าจะสมมติว่าทำทั้งคันนะ เฉพาะตัว อี เอ็กซ์ นะทำทั้งคันอ่ะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ตีไปสัก ปั๊ม control สวิงจอย ปั๊ม control สวิงจอยเครื่อง ทำความสะอาดครับ แล้วก็พวกสายพวกอะไรตกอยู่น่าจะประมาณสักแปดหมื่นครับผมนะตีไปนะ ปั๊ม control สวิงจอย เครื่องนี่ยกออกมาแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ครับนะ ถ้าตัวไหนที่มันหลวมมันอะไรก็ ทำได้หมดครับนะ สักประมาณแปดหมื่นนะ เขาเข้านะแต่เปิดออกมาตัวไหนที่มันเสียหายก็เพิ่มเติมครับผม แต่หลักๆนี่ทำทั้งคันก็แปดหมื่นครับผมนะ ผมตีไปนะ ปั๊ม control สวิงจอย สำหรับผมนะ ว่า ราคาก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับผม สำหรับ การทำงาน สำหรับการทำงานของ รถขุด นะ ถ้าสมมุติว่าทำ ยังไงล่ะ ทำได้ไอ้ทำเสร็จทั้งระบบอะแล้วรถไม่มีปัญหาน่ะ ฤดูหนึ่งอะคุณหาเงินได้เป็นแสนๆแล้วนะครับผมนะถ้ามีงานนะ อ่า เดินระบบใหม่ระบบ A นี่ ระบบ A นี่ จะเดินลายดีๆนะครับผมนะ พวกสายไฟพวกอะไรเนี่ยหุ้มดีๆครับนะ ก็ถือว่า ใช้งานก็ไม่มีปัญหานะครับระบบไฟ ตัวนี้ พอทำเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ข้อเสียก็คือ ของระบบไฟเนี่ยถ้าตัวไหนมันรั่วนี่ถ้าแล้วเราไม่แก้เนี่ยครับ มันจะทำให้สายไฟนี่มันเปื่อยมันอะไรเงี้ย เดี๋ยว มันก็จะทำให้มันช็อตครับผมนะ พอช็อตเสร็จก็เรียบร้อยครับทั้งกล่องทั้งโซเลนงโซเลนอยอุปกรณ์ไฟฟ้าไปหมดครับผมแต่ถ้าเราเก็บรั่วซึม กบเก็บรั่วซึมหมดเก็บสายไฟหมด ก็คือใช้ยาวครับผมพวกนี้ซ่อมทีเดียวก็คือมันมันก็จบครับ สองปีสามปีก็ไม่มีปัญหาครับผมนะ พื้นที่ตรงนี้ดินอีกเยอะครับผมนะเขาให้ขุดโน่น ให้ขุดยันข้างบนนะครับผมนะ เนี่ยตรงนี้ลึกมากเลยครับนะ เป็นนา นี่เป็นดินเป็นลูกรังทั้งนั้นครับผมเนี่ยดินตรงนี้ลูกรัง ลูกรังทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย พวกหินเนี้ย หินหินตัวนี้ไม่ใช่มันไม่ได้เชิงแบบแข็งนะเป็นหินเปราะครับผม นะ ก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆครับผมนะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันกันครับผมนะ ส่วนวิธีการก็ เป็น วิธีการของใครของมันครับใครถนัดแบบไหนก็ ทำตามที่เราถนัดครับผมนะ ก็ ฝาก ทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะฝากทาง YouTube ด้วย ก็ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ หรือว่าคอมเมนต์มาได้ครับผมแต่ละคลิป นั่นแหละ แต่ละคลิป ก็ ใครอยากได้ความรู้ก็เข้ามาดูครับผม อาจจะเป็นความรู้ที่ ดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือว่าถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ แต่ถ้ามั่นใจแต่ถ้ามั่นใจในตัวผมก็ เรียกใช้บริการได้ครับผมนะ ก็ ทาง YouTube นะติดต่อมาทาง YouTube ก็ได้ครับผม หรือว่าจะเพจ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับผม ช่อง YouTube ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส ส่วนเพจก็มหาศาลรถขุดรถดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผม นะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ทางเบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับผม ทาง ศูนย์ แปด แปด สาม หก สอง หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผม ยินดีให้บริการดุจดังพี่น้องครับ นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม